สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ความน่ารักความเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณยังไม่จบยังมีต่ออีกหนึ่งชุดนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมน้องลีโอเดินสายขอพรผู้ใหญ่ไปหลายท่านมากๆจากการโพสต์ของน้องช่วงเช้ามาช่วงเย็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับน้องมีโพสต์อีกครั้งคราวนี้ไปขอพรบิ๊กบอสคุณปัญญาตามมาด้วยคุณลิงและอีกหลายหลายท่านน้องมีโพสต์ภาพพร้อมข้อความดังนี้ดีใจที่ได้รับพรที่ดีๆจากคุณปัญญาขอบคุณนะครับมาสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่แฮชแท็กคุณปัญญา และอีกหนึ่งโพสต์นะครับสวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณทุกๆคำอวยพรจากพี่ลิงพี่จำพี่หน่อยพี่หนูนาด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องและน่ารักมากๆที่น้องทำแบบนี้กับผู้ใหญ่ที่เคารพรักและมีพระคุณเปรียบเสมือนเราได้ตอบแทนพระคุณท่านอีกทางหนึ่งแล้วนะครับการทำแบบนี้ก็จะส่งผลให้เรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปเรื่อยๆนะครับและนี่ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปในวันนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจที่น้องลีโอได้กระทำไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ